ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ถือเป็นเอ่อเรียกว่าข่าวใหญ่
อือฮึ
ข่าวดราม่าในวงการฟุตบอลไทยค่ะหลังศาลฎีกาเนี่ยตัดสินให้บริษัทสยามสปอร์ตเนี่ยชนะคดีการยกเลิกสัญญาถ่ายทอดสดนะคะในยุคที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะ
แป้งไม่เคยดราม่านะแต่ว่าแป้งคิดว่าแป้งทำผลงานมาถึงได้วันเนี้ยแป้งเต็มที่แล้ว แป้งแค่ขอความเห็นใจ และขอกำลังใจ จากแฟนบอลและสื่อมวลชนทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามปัญหาเหล่านี้จะต้องถูกแก้ด้วยแป้งและสภากรรมการ
เมื่อวานนี้แถลงข่าวทั้งน้ำตาเลยค่ะสำหรับมาดามแป้งเนื่องจากกรณีของศาลฎีกาที่ตัดสินให้บริษัทสยามสปอร์ตเนี่ยชนะคดีการยกเลิกสัญญาถ่ายทอดสดแต่ว่าเป็นในยุคที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ครับ
ทำให้สมาคมในยุคปัจจุบันคือยุคของมาดามแป้งเนี่ยต้องรับผิดชอบค่าชดใช้เสียค่าเสียหายนะคะซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำก็กล่าวทั้งน้ำตาเลยค่ะถึงแนวทางการดำเนินการหลังจากศาลฎีกาตัดสินให้สมาคมฟุตบอลเนี่ยต้องชดใช้เงินให้กับบริษัทสยามสปอร์ตเป็นจำนวนเงินกว่าสามร้อยหกสิบล้านบาท
อือฮึ ครับ
พร้อมดอกเบี้ยนะคะบอกว่าขณะนี้จะเข้าสู่กระบวนการฟ้องไล่เบี้ยเอาเงินคืนจากการแพ้คดีแก่จำเลยที่สองนั่นก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตนายกสมาคมและสภากรรมการชุดที่แล้วเนื่องจากหนี้เนี่ยเกิดจากการทำงานของยุคพลตำรวจเอกสมยศที่ยกเลิกการทำสัญญากับบริษัทสยามสปอร์ตอย่างไม่เป็นธรรมแล้วก็นำไปสู่ความเสียหายที่กระทบต่อวงการฟุตบอลไทยแล้วก็ทำให้ต้องเข้ามารับช่วงต่อด้วยการแบกหนี้ก้อนดังกล่าวของมาดามแป้งเนี่ยแหละค่ะ
อืม
มาดามแป้งบอกว่าตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอเห็นการฟ้องร้องและก็ความขัดแย้งในวงการฟุตบอลไทยมานานมากแต่ด้วยความรักที่มีต่อวงการนี้เธอไม่สามารถปล่อยให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งถือสิทธิ์ทีมชาติทุกชุดรวมไปถึงไทยลีกทุกระดับเนี่ยล้มละลายได้
ครับ
มาดามแป้งก็เลยกล่าวทั้งน้ำตาบอกว่าประชาชนจะทนดูได้หรือไม่ถ้าไม่มีทีมชาติไทยลงแข่งในเวทีใดเลย
อืม
หรือทนได้หรือไม่ถ้าปล่อยให้ไทยลีกหนึ่ง สองและสามล้มไปต่อหน้าต่อตา
ครับ
เราจะยอมรับได้จริงๆหรือเนี่ยค่ะเมื่อวานก็เป็นข่าวใหญ่ในวงการกีฬาฟุตบอลโดยก่อนแถลงข่าวนะคะมาดามแป้งบอกว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับท่านสมยศมาก่อนเพราะว่ามันจะทำให้ไม่สามารถมีจิตใจที่หนักแน่นและมั่นคงในการแถลงข่าวครั้งนี้ได้
อือฮึ
แต่ได้คุยกับคุณเนวินชิดชอบแล้วนี่ก็เป็นความคืบหน้า
ครับ เมื่อวานนี้การแถลงของมาดามแป้งเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นตอนเดินเข้ามาที่ห้องแถลง
อืม
ก็เป็นปกติของมาดามแป้งที่เราจะเห็นมาพร้อมกับรอยยิ้ม
ค่ะ
หลังจากนั้นพอพูดถึงเรื่องของคดีก็จริงจังขึ้นมา
ใช่
ทีนี้เริ่มเครียดหลังจากนั้นมีน้ำตา
กดดัน
นะฮะแล้วก็แล้วก็ ในในในการแถลงเมื่อวานนี้น่าจะประมาณสักชั่วโมงเศษๆครับ
ค่ะ
พูดถึงในรายละเอียด เรื่องเงินเงินทองทองในยุคท่านสมยศอยู่พอสมควรแล้วเดี๋ยวจะมีการดำเนินการตรวจสอบกันไปหลังจากนี้เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนว่ามีการตั้งกรรมการในการติดตามเพื่อรวบรวมข้อมูลในยุคก่อนอยู่พอสมควร น่าสนใจนะครับเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อเมื่อวานนี้แฟนบอลแฟนช้างศึกหรือว่าคอกีฬาก็พูดคุยกันเรื่องนี้กันอยู่พอสมควรเลย
ใช่เป็นข่าวใหญ่
เป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ
นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันต่อ
โอกาสสุดท้ายรีบคว้าไว้เลยลูกค้า เอ ไอ เอส เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก รีบสมัครก่อนปรับราคา